ให้เงินทำงานผ่านวิศวกรการเงิน เพื่อปกป้องความมั่นคงการเงินให้ครอบครัว เพื่อให้เงินเติบโตไว้ใช้ในยามเกษียณ ออกแบบและวางแผนการเงินกับทีมงานคุณธีร์ วิศวกรการเงินได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมทีธรรมวิศวกรการเงินนะครับ วันนี้จะมาเล่าถึงวิธีใช้เงินหลักร้อย สร้างความคุ้มครองหลักล้าน เพื่อครอบครัวที่คุณรัก ไปพร้อมๆกับวิธีการสะสมเงินหลักล้าน เพื่อใช้ในยามเกษียณด้วยนะครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ สำหรับวันนี้เองนะครับ ผมจะมาเล่าถึงวิธีคุ้มครองรายได้ แล้วก็ลงทุนในกองทุนรวม ให้อยู่ในแผนเดียวกันเลยนะครับ แผนแรกก็คือปกป้องค่าความสามารถ อย่างตัวอย่างนะครับ จะเห็นว่าคุณผู้ชายนะครับ ต้องดูแลคุณพ่อ คุณลูก คุณภรรยา แล้วก็ต้องมีค่ารักษาพยาบาล ค่าผ่อนบ้านผ่อนรถ แต่ถ้าหากวันหนึ่งเขาแบบเกิดป่วย ล้มไป หรือว่าหลับไป ลืมตื่นอย่างเงี้ยนะครับ ลูกและภรรยาจะรับภาระต่างๆแทนได้ไหม ก็ไม่แน่ว่าจะมารับภาระต่างๆแทนคุณสามีได้หรือไม่นะครับ แผนที่สองนะครับ เราสามารถปรับแผนที่หนึ่งเนี่ยให้เงินเติบโตในกองทุนรวมได้นะครับ เพื่อเก็บเงินไว้ใช้ตอนเกษียณจากงานประจำนั่นเองครับเรามีตัวอย่างให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ตัวอย่างนะครับ คุณสมชายอายุ สามสิบห้า ปี ออมวันละ หนึ่งร้อย บาท หากบังเอิญเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่ใครบางคนหลับแล้วลืมตื่นนะครับ ก็ยังมีความคุ้มครองอยู่ หนึ่ง เพื่อเอาไว้เป็นการศึกษาให้ลูกๆได้เรียนสูงๆ สอง เพื่อปกป้องสินเชื่อและภาระค่าใช้จ่ายในบ้าน สาม ก็คือเป็นค่าน้ำนม ค่าตอบแทนบุญคุณพ่อแม่นะครับ ทุนประกันคุ้มครองชีวิตเริ่มต้นที่ สามล้านหกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ บวกกับมูลค่าสะสมจากกองทุนรวมนะครับ อันนี้ก็คือความคุ้มครองตั้งแต่วันแรกที่ทำนะครับ ต่อมาพออายุ หกสิบ นะครับ ผลตอบแทนคาดหวังที่ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เราออมวันละร้อยเนี่ยเงินก็จะโตไปประมาณหนึ่งล้านเก้าแสนกว่าบาทนะครับ แต่ถ้าผลตอบแทนคาดหวังอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงินที่ออมวันละร้อยเนี่ยนะครับ ก็จะโตไปหนึ่งล้านสองแสนกว่าบาทนั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าแผนนี้ได้ทั้งความคุ้มครองที่ สามล้านบาท และเงินโตไปเกือบๆ สองล้านบาทนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นวิธีการวางแผนการเกษียณอย่างสุขใจ มีเงินใช้แน่นอนเป็นอีกแบบแบบหนึ่งนะครับ ตัวอย่างคุณผู้ชายอายุ สามสิบ ปี ออมเงินเดือนละ สองพันเจ็ดสิบห้า บาท ปีหนึ่ง สอ หมื่นสามพันยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ ผลตอบแทนเงินคืนที่จะได้รับก็คือ หนึ่ง มีเงินคืนปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ และ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันนะครับ รับเงินคืนช่วงอายุ ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า ปี สอง จะได้รับเงินคืนทั้งหมดแบบการันตีผลเลยนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท โดยที่เราออมไปทั้งหมดเนี่ย ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบสาม บาท ได้ครึ่งๆเลยนะครับ ออม ห้าแสน ได้ล้านกว่าบาทนะครับ คิดเป็นผลตอบแทนคืนต่อปี ไอ อาร์ อาร์ เท่ากับ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ความคุ้มครองชีวิต ทุนประกันที่ สี่แสนห้าหมื่น บาท ห้า สิทธิทางประโยชน์ภาษีก็ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ ตามเกณฑ์สรรพากรกำหนดนะครับ ต่อมานะครับ เป็นวิธีการวางแผนค่ารักษาพยาบาล คุณพร้อมหรือไม่ที่ต้องสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาล เช่น อาหารเป็นพิษต้องแอดมิดครั้งละ ห้าหมื่นห้าพัน หากต้องผ่าตัดครั้งละแสนกว่าบาทถึง สองแสน บาทเนี่ย คุณพร้อมไหม เช่น ไส้ติ่งอักเสบ เกิดไส้เลื่อน เกิดโรคนิ่วในอวัยวะต่างๆ เกิดเนื้องอก อย่างเงี้ยนะครับ ต้องผ่าตัดคุณพร้อมหรือไม่ ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะจ่ายค่ารักษาก้อนใหญ่ มาวางแผนให้ประกันสุขภาพ จ่ายค่ารักษาแทนคุณดีกว่าครับ ตัวอย่างคุณผู้ชายอายุ สี่สิบ ปี เบี้ยประกันสุขภาพเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าสิบสาม บาทต่อปี ค่าห้องแผน ห้าพันห้าร้อย จะเห็นได้ว่านะครับ เข้ารักษาครั้งเดียวก็คุ้มค่าเบี้ยประกันต่อหนึ่งปีแล้วนะครับ ถ้าเกิดแบบต้องผ่าตัดเป็นหลักแสนเนี่ย ก็เหมือนว่าได้ความคุ้มครองไป สิบ ปีเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับ วิธีวางแผนคุ้มครองโรคร้ายแรง เพราะโรคร้ายแรงนะครับ ต้องใช้เงินหลักแสน เงินหลักล้านในการรักษา เช่นโรคต่างๆ ดังนี้ครับ โรคมะเร็ง แน่นอนครับ ใช้เงินเป็นแสนเป็นล้านแน่นอน อุบัติเหตุเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าหากหัวต้องฟาดพื้นเกิดเลือดคั่งในสมองต้องผ่าตัดสมอง ก็ใช้เงินหลายแสนเหมือนกันนะครับ แล้วก็โรคหลอดเลือดในสมองนะครับ เส้นเลือดตีบ เส้นเลือดแตก เส้นเลือดตันเนี่ย ก็ต้องผ่าตัดใช้เงินหลักหลายแสนนะครับ อย่างต่ำก็ ห้าแสน เป็นอย่างต่ำนะครับ แล้วก็โรคหัวใจ ลิ้นหัวใจ กล้ามเนื้อหัวใจ เส้นเลือดหัวใจเนี่ยนะครับ ผู้หญิงคนนี้ก็คือโชคร้ายที่ป่วย แต่ก็ยังโชคดีที่มีเงินรักษาตัวนะครับ เมื่อตรวจพบ หนึ่งใน หกสิบสาม โรคร้ายแรงที่เราคุ้มครองนะครับ รับเงินสดก้อนโต ไว้รักษาโรคร้ายแรง ไว้ใช้จ่ายในชีวิตสูงสุดถึง หนึ่งล้านสองแสน บาท เบี้ยประกันเพียง สาม พันสามร้อยเก้าสิบสอง บาทต่อปี อันนี้เป็นแผนสำหรับคุณผู้ชายที่อายุ สามสิบห้า ปีนะครับ ความคุ้มครองก็เป็นไปตามกรมธรรม์ที่สมัครและการพิจารณาของบริษัทนะครับ จะวางแผนเรื่องการเงินให้เงินโต วางแผนความคุ้มครอง วางแผนภาษีปรึกษาเราได้นะครับ เรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่แต่ไม่ใช่เรื่องยาก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่คุณธีร์วิศวกรการเงินได้เลยครับ โทร ศูนย์ แปด หก สี่ หก สอง หก ห้า เก้า ห้า สวัสดีครับ